Daar is boter hier. Oh, zie je? Yes. Zeg maar dag, dank u wel.
Dank u wel.
ไป kom maar. Zwaar? Oh, kom mama voor jou doen, maar look, heel zwaar. Ga jij film maken? Mama gaat deze pakken. Ga jij film maken? Kom mama goed zo. ไป Zie je?
Ik ga openmaken.
Ga je even openmaken? Openmaken.
Nee, mama. Dan gaat deze klein.
Oh, kom.
Dan gaat open.
Oké, mama maak. Zo, niet doen, hè? Kom, kom, mama maken. Ah, open. Ah, wat hebben wij nu? Wat hebben wij? What is that now? Kom, laat maar hier. Wat hebben wij? Laat maar zo. Ja, twee. En deze eentje. Eentje. Hoeveel? Laat mama eerst de eerste. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En deze 1. Deze 1.
Huh?
1. Deze 1. 1. อย่าเปิดลูก มาม่าอยากกินนมมากๆ โอ้ยมีแต่ของที่มาม่าชอบทั้งนั้นเลย เออ ดีใจดีใจ โอ้ยอยากกินมาม่านี้ ใช่อันที่เราชอบไหมนะ เป็นไงลูก เป็นไงครับ นี่อยากกินมาก Dutch Mill Dutch Mill โอ้ Dutch Mill โอ้มาม่า มาม่าจะร้องไห้แล้วมาม่าอยากกินมากๆ นี่ไง Dutch Mill รสส้ม ชอบ ชอบมากๆ ชอบมาก เดี๋ยวจะกินเลย อันนี้ดมมะลิ มาม่าเอามาให้ยัสเปอร์ไงลูก
De koe.
Yes, the goat. อย่าเปิดลูก อย่าเปิดลูก ตอนนี้
Ik ga open.
Yes. ว้าว เป็นไง มาม่าก็จะดื่มลูก มาม่าชอบ มาม่าคิดถึง มาม่าอยากดื่มมานานแล้ว ทุกคนค่ะ วันนี้แม่แหวนกับยัสเปอร์จะมาดื่มนมดัชมิลนะคะ ดื่มนมจากที่ไทยเรา แม่แหวนสั่งของมานะคะ เป็นแบบของไทยเรานะคะ อันนี้เถ้าแก่น้อย นี่ปาปริก้า แม่แหวนชอบ ชอบมากค่ะ แม่แหวนจะขาดใจอ่ะ เออ นี่นะคะ แล้วก็มาม่าอะไรนี้ นี่ยัสเปอร์ดื่มแล้ว เป็นไงลูก Lekker. Zeg maar. Hoe vind je? Hoe vind je?
Orange.
Orange lekker. Yum yum. อันนี้แม่แหวนชอบนะคะ นมมะลิ เอามาให้ลูกนะคะ ฮานามินะคะฮานามิ
Oh ja, deze is lekker.
Ja, maar eerst deze opeten. Niet allemaal. Niet allemaal openmaken.
Ik probeer.
ฮานามินะคะ แล้วก็
Ja.
<laughs> น้ำพริก แม่แหวนคิดถึงอาหารไทยมากๆนะคะแม่แหวนเลยสั่งนะคะ แล้วก็นมไมโลนะคะไมโลดัชมิลแม่แหวนสั่งสีเขียวมา
Ja.
กี่กล่องนะลูกสีเขียวอะแม่แหวนสั่งหนึ่งสองน่าจะสี่นะ
Oh.
อันนี้สามแล้ว
Chippy ijsje.
สี่ใช่แม่แหวนสั่งสีเขียวสี่กล่อง สีส้มสี่กล่องนะ
IJsje.
ถ้าแม่แหวนจำไม่ผิดอะใช่ไหมใช่สี่กล่องแล้วก็สีม่วงหนึ่งแดงหนึ่งชมพูหนึ่งมีปาร์ตี้ด้วยนะคะ มีโจโจ้โอ้โห มีโอโจ้แม่แหวนซื้ออันนี้ด้วยเหรอแม่แหวนซื้ออันนี้ด้วยเหรอติ๊กผิดปะวะแม่แหวนติ๊กผิดปะวะใช่เหรอมีงาดำงาดำเป็นไงลูก อร่อยไหมครับ <laughs> มาส่งเมื่อกี้นะคะแม่แหวนแบบเดี๋ยวแม่แหวนจะดื่มแล้วแม่แหวนชอบนะคะ ดื่มก่อนเลยนะมันใช่เลยค่ะทุกคน มันใช่เลยอ่ะ มันใช่เลย นี่ดัชมิลรสส้ม แม่แหวนคิดถึงมากนะคะแม่แหวนคิดถึงมาก มีความสุขมากค่ะทุกคนแม่แหวนมีความสุข <laughs> ได้กินนมนะคะ ได้กินนมของไทยเรานะคะแม่แหวนมีความสุขมาก มันรสนี้เลยค่ะ มันรสนี้เลย มีความสุขมากค่ะทุกคนค่ะ มีความสุขมากค่ะ
Huh?
แม่แหวนสั่งมากล่องละเท่าไหร่นะหนึ่งยูโรเท่าไหร่ไม่รู้ค่ะหนึ่งนิดๆเนี่ยค่ะ
What?
อร่อย อร่อย
Huh?
อร่อยมากทุกคน
Mm. Mm.
ไม่ต้องเลยตะกี้มาม่าขออยากจะดื่มแล้วนะดูมาดิบอ่ะดูมาดิบอ่ะลูกเนี่ยมาดิบอ่ะใส่แม่แหวนดื่มทุกหยดหยาดเลยนะฮะ <laughs> อร่อยมากทุกคนแม่แหวนดีใจมากอ่ะมันคิดถึงอ่ะคิดถึงนมที่ประเทศไทยเราคิดถึงเมืองไทยคิดถึงทุกอย่างนะคิดถึงนมเปรี้ยวมากคิดถึงทุกอย่างเลย แล้วก็นมตรามะลินะ มันไม่มีแบบนั้นเนาะแม่แหวนเนี่ยสั่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่แหวนจะชิมนะคะ เพราะว่าแม่แหวนคิดถึงอะไรที่มันเป็นรสชาติของที่ไทยนะคะ คิดถึงมากตะกี้แม่แหวนดูดนมแม่แหวนพอมันได้ลิ้มรสปั๊บแม่แหวนว่าโอ้ยมันใช่อ่ะ มันใช่อ่ะ เออ มันรสนี้เลย
Mama lekker.
ได้เกิดมาฟันดักนิดนี่